โอ้ยน่าจะใส่ชุดสบายๆคิดว่าจะให้ iPhone ตกนี่จบเลยนะชีวิต
เขาบอกว่าแบบอาจจะร้องไห้
จริงเหรอ
เดินข้ามสะพานมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ jnsjourneyy
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JN's Journey
วันนี้เปิดรายการคนเดียวนะคะ เพราะว่าวันนี้จะมาทำคลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดจีโฮ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ร้านอาหาร Peninsula Korean Barbecue Buffet นะคะ ซึ่งเป็นร้านที่ตอนนี้จีโฮช่วยทำ marketing อยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านกันเลย Let's go วันนี้แต่งตัวดูดีเป็นพิเศษนิดนึง เพราะว่าต้องให้เกียรติแฟนนะคะปกติกางเกงวอร์มเสื้อยืดรองเท้าแตะ วันนี้เรานัดทั้งเพื่อนเพื่อนสนิทแล้วก็นัดพ่อแม่จีโฮแล้วก็นัดครอบครัวเน็ตมาด้วยนะคะ ซึ่งตอนแรกอะจีโฮอะนางจะไปกินข้าววันเกิดกับเพื่อน แต่ติดโควิด เพื่อนก็เลยปฏิเสธหมดไม่สามารถเจอกันได้แล้วทีนี้นางบอกโอ้เสียดายไม่ได้เจอเพื่อนกะจะจับฉลากของขวัญวันคริสต์มาสพอดีอะไรเงี้ยอีกวันหนึ่งนางก็ถามว่าแบบ you สอนกี่โมงเนทบอกว่าเออเน็ตสอนตั้งแต่3 โมงถึง3 ทุ่มเลยวันนี้คือโกหกนางว่ามีสอนเต้นนะคะ แล้วนางก็บอกว่าเอองั้นเดี๋ยว I ไปกินข้าวกับพ่อแม่นะสรุปเน็ตไปเตรียมกับพี่นิกว่าพี่นิกไปบอกอีโมคือเจ้าของร้านที่เนี่ยให้โทรหาจีโฮให้หน่อยว่าวันนี้ต้องมาช่วยงานที่ร้านอะไรเงี้ยสรุปนางก็บอกว่า I มีงาน I ไม่ได้กินข้าวกับพ่อแม่แล้ว I ต้องมาทำงานนางก็เลยโทรบอกพ่อแม่ว่าไม่ว่างแล้วพ่อแม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะมากินข้าวที่นี่แต่นางไม่รู้ว่าคนรอเซอร์ไพรส์นางนะคะตอนนี้เป็นเวลา5 โมงแล้วซึ่งจีโฮอ่ะเขานัดให้มา6 โมงนางขยันจะมาก่อนเวลาขยันอะไรวะเนี่ยมิย่าเข้ามาเร็วช่วยหน่อย
กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมชื่อมิย่าค่ะ
โอ้โห จำได้ไหมคะ EP มาม่า
สวัสดีครับนี่มิย่านะครับ
2 3
โอ้ยน่าจะใส่ชุดสบายๆอึดอัดมากเลยอ่ะคิดว่าจีโฮจะรู้ไหมว่าเพื่อนมา
ไม่รู้เราก็ไม่รู้ on tag จีโฮเราก็บอกว่าก็แบบ see you soon เนี่ยก็ไม่น่ารู้เป็นวันนี้
นี่คุณแม่นะคะแม่หวัดดีกล้องเร็วหวัดดีแฟนคลับ
สวัสดีค่ะ
นี่เน็ตสั่งลูกโป่งเมื่อคืนตอนตี 4กราบร้านลูกโป่งมากสั่งตอนตี 4ได้วันนี้ตอน4 โมงเย็นสุดยอดของขวัญคิดไม่ออกก็เลยคิดว่าจะให้ iPhone แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อก็เลยเอากล่องของตัวเองมาก่อนที่เราแบบยังไม่ได้ใช้ด้วยนะ iPhone เราโอเค เฮ้ยสวยนะเนี่ยจริงๆมันน่าจะออกได้ปะคือต้องขออนุญาตเขาก่อนนะ เปิดของก่อนนะ
A few moments later.
เน็ตไปถามเจ้าของร้านมาแล้วว่าสามารถดึงรูปนี้ออกได้ไหมเขาบอกว่าสามารถเอาออกได้นะคะฉันลุยไป ตอนแรกเน็ตตั้งใจจะใส่รูปไว้ในนี้เน็ตเตรียมแบบรูปมานะคะแต่ว่าเรา จะเปลี่ยนแผนเอารูปติดที่กำแพงแทนแล้วก็เอา iPhone เอาไว้ในนี้และนี่คือ ซึ่งเป็นของเน็ตเองซื้อมาจะครบเดือนแล้วเน็ตยังไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าเน็ตย้ายข้อมูลไม่ได้เริ่ม iPhone ตกนี่จบเลยนะชีวิต โอเคปิดกล้อง LINE MAN โทรมาเพราะว่าเน็ตอะแวะไปเอาไฟมาแต่ว่าลืมเอาสายมา พี่ bye bye กล้องหน่อย เต้นค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปต่อ ทีมงานคุณภาพ
ทีมงานเดียวกับคลิปที่แล้ว
นี่ทีมงานเดียวกับเซอร์ไพรส์วันเกิดเน็ตนะคะขาดอันไม่ว่างวันนี้ พ่อแม่จีโฮมาแล้ว안녕하세요 안녕하세요อันนี้คุณแม่จีโฮนะคะ อันนี้คุณพ่อจีโฮนะคะ ป้า say hi say hi 안녕 และตอนนี้จัดเสร็จแล้วนะคะเจ๊ ขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็แม่แล้วก็ย่าแล้วก็ทุกคนนะคะที่ช่วยจัดแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา 5:25 ซึ่งจีโฮจะถึงแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวให้ทุกคนเข้าที่โอเค ไป คือชอบเค้กมากนี่เค้กจากอั๋นส่งมาให้นะคะเป็นแบบ God of Blend นะเขียนว่า Happy Birthday Mr. Hois แล้วก็มีเหล้ามาให้แบบเหล้าจริงๆอ่ะคือเพื่อนจีโฮจะรู้ว่าจีโฮเป็น God of Blend แบบว่าชอบกินเหล้ามากๆอะไรเงี้ยโอเคไปรอดูกันนะคะว่าเซอร์ไพรส์ครั้งนี้จะเป็นยังไงนะคะซึ่งเป็นการเซอร์ไพรส์ครั้งแรกเลย สัมภาษณ์ อาป้าบอกจีโฮว่าอะไรนะคะวันนี้
오늘 지호 생일인데 네트가 surprise여서 아빠가 너무너무 기쁘네. 그래서 와서 많이 많이 기뻐해주고 앞으로 네트하고 이쁘게 이쁘게 행복하게 잘 사귀고 잘 살았으면 좋겠다.
ภาษาไทย
지호야 사랑해.
โอ้ยว่าพ่อพูดซึ้งอ่ะ
지호 언니 happy birthday to you. 엄마 아들로 태어나줘서 고맙다. Thank you.
ชอบ
사랑 해.
ลูกชายของแม่ก็ดีขอบคุณมากครับ
ตื่นเต้นไหมคะวันนี้ ออนแปลให้หน่อยเลยเบื้องหลังอ่ะที่เนทคุยกับแม่จีโฮได้คือก๊อปปี้ข้อความภาษาเกาหลีส่งให้ออนแล้วออนก็พิมพ์มา
ลืมอ่ะลืม 기대돼요
오늘처럼 또 이렇게 행복하게 기대해보기는 처음이야. 네트가 이렇게 surprise 해주니까 지호도 처음으로 기분이 제일 좋을 것 같아요. 오늘 행복할 것 같아요.
คือแบบว่าครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่แบบเนทเซอร์ไพรส์จีโฮแบบนี้แล้วก็แบบแม่ก็คิดว่าน่าจะแบบ happy มากๆเหมือนกัน
좋을 것 같은데?
พ่อบอกว่าแบบจีโฮอาจจะร้องไห้
จริงเหรอ โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เพื่อนทำการ์ดมาให้ด้วยลุงโชว์หน่อยเร็ว
ก็คือว่าเราทำ gift voucher มาให้จีโฮค่ะก็คืออันนี้จะทำได้3อย่างอันแรกก็จะล้างรถฟรี 10,000 ครั้งให้คำปรึกษาด้าน ad นะคะแล้วเราก็จะเป็นให้คำปรึกษาด้าน legal ค่ะ 10,000 ครั้งเหมือนกันมี condition ที่เนท จีโฮก็ต้อง satisfy พวกนี้ให้หมดถึงจะใช้ได้โชว์ ID card ถ้าไม่โชว์ก็ต้องจ่าย100,000อันนี้ก็คือสำหรับจีโฮเท่านั้นก่อนอายุ99เก็บอันนี้ไว้ในกระเป๋าตังค์
อยู่โรงเรียนเดียวกันหมดเลยนะคะแก๊งนี้แล้วก็เลยโตมาก็เลยเหลือเพื่อน4-5 คน
ก็ไม่มีใครคบแล้วเลยเหลือแค่นี้
และนี่คือครอบครัวเนทพูด Happy Birthday จีโฮล่วงหน้าเร็ว
Happy birthday ขอให้น้องจีโฮมีความสุขมากๆทำอะไรก็ขอให้สมปรารถนาครับผมช่วงนี้ทำงานหนักก็ดูแลสุขภาพออกกำลังกายเยอะอยู่แล้ววันนี้กล้ามล่ำกล้ามปู
แม่ป้าพูดหน่อย
สวัสดีครับ
ไม่มีอะไรจะพูด
ขอให้สุขภาพแข็งแรงน่ารักยิ้มตลอดไป
ตลอดไปนะจ๊ะ
จีโอน่ารักอยู่แล้ว
พี่โบสองคำ
Happy birthday นะโอ้เหมือนพี่ดิวเลยที่เหลือ
พี่ย่าเร็ว
Birthday นะครับพี่จีโฮ ขอให้พี่โดนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
เดินข้ามสะพานมาแล้วค่ะ
ยังอาทิตย์ยัง 아직 울어? 아니 아직 안 울어. ไม่ร้อง
เอ๊ะ
ไม่ร้องไห้
ยูเปิดกล่องเร็วเซอร์ไพรส์ไหมยู
เซอร์ไพรส์เปิดแล้วนะ
โอเค
ร้องไห้
ตั้งสติ ไม่ร้องไห้ไม่ร้องไห้
แต่ว่าอันเนี้ยไอเอากล่องไอมา
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่แต่ว่าไออาจจะลองไปซื้อให้ยู
อ๋อ
ไอไม่มีของ
เออไม่น่าร้องไห้เลย
เฮ้ยเบบียังไม่อ่านเลย
ต้องอ่านดังป่ะ
อ่านดัง
ฮัลโหล baby surprise ละสิที่ทุกคนมาอยู่ที่นี่ Happy birthday นะครับ my monkey สุดเยี่ยมไอขอให้ baby มีความสุขไม่อยากอ่านอ่ะ
เร็ว
อ่านแล้วน้ำตาจะไหลอ่ะ โอเค
ๆอ่านซะ
โอเค and มี muscle ใหญ่ๆ แบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ ขอให้ baby successful กับทุกอย่างที่อยากทำนะคะ I ค่อยเป็นกำลังใจให้อยู่ข้างๆ เสมอ through all the ups and downs นะ I รัก baby มากๆ รู้สึกโชคดีมากที่ baby เป็นแฟน baby ดูแล I ดีมากขึ้นทุกวันเลย and รัก I มากมากด้วย I know thank you for everything เลยนะ รัก baby ที่สุดในโลกทักหน่อย
มีคนไม่ต้องร้องไห้
Happy birthday
Thank you, thank you, thank you.
แม่กับป้าร้องไห้เลย
เหมือนเนี่ยหอแต่งเลยอะ
ไม่ได้หอแตก
ไม่ พ่อแม่ร้องไห้ไง
you รู้ป่ะตอนแรกพ่อ you อะทายว่าวันนี้จีโฮร้องไห้ชัวร์แต่ you ไม่น่าร้อง
เออผมก็ไม่ได้อยากร้องไง
อ้าวป้า
หิวข้าวโอเคไปไป
กินข้าวค่ะ ตอนนี้กินข้าวแล้วก็กินเรียบร้อยแล้วนะคะ
กินสุรา
สุรา
สุรา
แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ไหนน้ำตาไหนน้ำตา
น้ำตาบีบไม่ออกแล้วไม่มี iPhone แล้ว
เดี๋ยวไปซื้อ
เดี๋ยว iPhone แล้วเดี๋ยวค่อยเห็นน้ำตาแล้วกัน